เธอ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 ถามเธอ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 ถามเธอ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 ถามเธอเธอเธอถามจริงเธอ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 ถามเธอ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 ถามเธอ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 ถามเธอเธอเธอถามจริงเพื่อนเพื่อนก็ว่าเบียว ใครใครก็ว่าเบียว บอกว่าผมไม่เบียวแค่ที่ไหนก็คนมันเฟี้ยวเพื่อนเพื่อนก็ว่าเบียว ใครใครก็ว่าเบียว ถามจริงนะอาเซียว
ลงไปเลยคนไม่เกี่ยวช่างมันดิกก็ผมจะเบียว
ทำอะไรก็ทำอะไรโกชิโกชิกาทำไมครับ Cause Y O L O You are really one จะไปสุดครับ
ถ้าพระทำไรไปไม่ถูกใจใครก็ยังจะถามดีๆว่ามันผิดตรงไหน
โทษนะโทษนะพี่คือพอดีไม่รู้จริงที่จะให้ทราบเอาไว้ตรงนี้คนเดือดร้อนไม่ใช่ผมนี่
อยากให้ทำงั้นอยากให้ทำเงี้ยเอาให้ถูกใจหมดยังไงวะ
เพื่อนก็ว่าเบียว ใครๆก็ว่าเบียว บอกว่าผมไม่เรียว แค่ที่ไหนก็คนมันเฟี้ยวเพื่อนก็ว่าเบียว ใครๆก็ว่าเบียว ถามจริงนะเรียว
แล้วเป็นเล็กคนไม่เกี่ยวช่างมันติดกับผมจะเบียว
ถ้ามาเป็นมองได้คุณประชองอย่าคิดว่ายอมอย่างเงี้ยแต่คอมถ้าว่างไปกินให้ได้กี่โร
ตายเหอะเบียวแล้วทำไมมาป้าอย่างฉันมันเดียวดายอย่ามาลำปามนะไอ้ชายไอ้บ้า
ก่อนที่มันอยู่ใกล้ฟันเขาเรียกเหนียวรู้ใช่ปะไอ้ที่เป็นก้อนแล้วก็ดูไขมันเรียกว่าพออึกก็เพื่อใช่ปะ
เรื่องก็ไม่ใช่จะมายุ่งเรื่องอะไรกันนะถ้ามีเวลาไปกินน้ำมันปลาเถอะโอเมก้าทีเผื่อมันจะทำให้เธอหัวดีโทษที
อยากให้ทำงั้นอยากให้ทำเอียเอาให้ถูกใจหมดยังไงวะ
เพื่อนก็ว่าเบียว ใครๆก็ว่าเบียว บอกว่าผมไม่เรียวแค่ที่ไหนก็คนมันเฟี้ยวเพื่อนๆก็ว่าเบียว ใครๆก็ว่าเบียว ถามจริงนะอาเรียว
เราไปเลยคนไม่เกี่ยวใช่มันเด็กก็ผมจะเบียว I'm CHUNIBYOU I'm CHUNIBYOU I'm CHUNIBYOU.
เพื่อนๆก็ว่าเบียว ใครๆก็ว่าเบียว บอกว่าผมไม่เบียว แค่ที่ไหนก็คนมันเฟี้ยวเขาว่าลิลลี่เบียว เราว่าลิลลี่เบียว เรื่องจริงนะ is real
หลบไปเลยคุณไม่เกี่ยวช่างมันดิกกันลีลิเบียวอะ
เฮ้ยทุกคนเสร็จแล้วว่ะพี่ว่าเสร็จแล้วแหละ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงหรือเปล่า
โอ้ย
มันโคตรดีอ่ะ
โหดโคตรตึงอ่ะ
เนี่ยโคตรโคตรหล่ออ่ะดูดิ
คนด้านซ้ายหล่อมาก คนด้านซ้ายหล่อมาก ซ้ายหน้า
ครับ
คน
production ระดับร้อยล้านเลยนะครับเนี่ย
หล่อ
สุดยอดกันเลยฮะ
ไหนพี่
จริงๆนะ
เ
เ
ตรียมเปลี่ยนอาชีพแล้ว เตรียมเปลี่ยนอาชีพแล้ว เป็นนักร้องดีกว่า
อันนี้กี่โมงแล้ว
แอนิเมชัน ซี จี
สาม
ยอดจริงๆมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อะไรวะเนี่ย
เปล่งประกาย
ฟังรู้เรื่องเลย
ฮะฮะอะไรนะ
เปล่งประกาย
ดีดีดีจริง
นี่มันดาวดวงใหม่ชัด
จบแล้วยังอ่ะ ยังไม่จบอีกเหรอ
ๆเหลือเชื่อโอ้
สตาร์ปะ
ถูกนะถูกนะถูกนะ
สตาร์เบิร์ดทีม
สตาร์เบิร์ดสตาร์
โอ้เร็วขึ้นอีกโอ้
แต่คือ แต่คือเราจะเราจะดูคลิปกันได้เมื่อไหร่ เราจะดู final ได้เมื่อไหร่ รอดานละ
ตอนนี้
อ้าว
เปิดเลย
อันนี้ยังอัดอยู่ปะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ
ดูเลย โหพี่เต้มือสั่น
นี่พี่แล้วตอนดับไฟจะดับไง
เป่าไงเป่าอย่างนี้เป่าอย่างนี้
โอเค
พี่ซันเข้าอีก
ไม่ไม่มือแบบ
อ่าอ่าได้ น่ะหนึ่งเดี๋ยวอะไรจะร้องเพลง
ใช่ต้องร้องเพลง
อ่าเดี๋ยวทำให้หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ทูใครทูใครทูใคร
ลีเบลไอ้ดื้อ
วันเกิดโอ้ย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 
นี่เป่าแล้วกัน
ขอโทษ
ยังไม่เคยพูดชื่อลิลลี่เลย
โอเคถูกวันเกิดนะลิลลี่
ต้องหาวันเกิดนะลิลลี่
ไม่ดับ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 
ลิลลี่เป่าลอยลิลลี่เป่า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 
แบบไม่ดับมันเหรอ
เฮ้ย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 
เชี่ยอุ้ย
เฮ้ยลิลลี่
เป่าได้ใช่ไหมครับ
ไม่ตัด
ใครซื้อแบบไม่ดับอ่ะ
เย้
ใช่ชัดเลยมึงซื้อแบบไม่ดับไงไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่า Happy birthday นะเอ้ยดับดิ
ดับยัง
คือ
เก็บติดรัวๆมันห้ามมีประกาย
ทุกคนช่วยกันอยู่นี้ เอ้ยเป่าระวังลิลลี่ปิว
โอ้โห สามัคคีมากโอเค
อ่ะเย้
เห็นประกายไหมประกายเย้
ปูฮาวาคีคีค่ะปูฮาวาคีค่ะ ปูฮาวาคีค่ะคีค่ะ
กูอีกแล้ว
คีค่ะ
และและ
ปูฮาวาคีค่ะ
และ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 กูอีกแล้ว
คีค่ะคีค่ะ
และกูอีกแล้ว